สวัสดีครับอยู่กับเพชรพญาแลฟาร์มเห็ดชัยภูมิครับ วันนี้ครบสามวันตัดใย เห็ดฟางโรงปูนของเรา อีกหนึ่งโรงเรือน พามาชมเส้นใยเห็ดฟางกันครับ หลังจากบ่มกับสภาพอากาศร้อนๆไปเป็นระยะเวลาสามวัน ก่อนอื่นขอ เปิดตัวหนีบก่อนครับ เปิดประตูอีกฝั่งแล้วนะ เพราะว่ากลัวลมกระทุ้งนะครับ อ่ะ อันนี้คือ เส้นใย เส้นใยเห็ดฟาง ของโรงเรือนเรากับ เปลือกดินล้วนนะครับ ในการเพาะรอบนี้ มัน จะเป็นอย่างไร อือหือ เข้ายังไม่ได้นะครับ รอสักครู่ มาดูเส้นใยเห็ดฟางของเราครับ เรามาดูเส้นใยเห็ดฟางกันนะครับ อ่า อันนี้จะเป็นเส้นใยเห็ดฟางเพชรพญาแลของเราครับ ที่ ใช้ในการทดสอบเชื้อเห็ดฟางกับ โรงเรือนนะครับ เส้นใยเดินทะลุชั้นเพาะ เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่เส้นใย เดินแข็งแรงดีครับ หลังจากบ่มเส้นใยไปสามวันนะ ตอนนี้ก็ทำการเปิดระบายอากาศครับ อุณหภูมิในชั้นเพาะอยู่ที่ สามสิบสี่ องศาก่อนทำการตัดใย นี่ก็เดี๋ยวพาเดิน ชมรอบๆก่อนนะครับ นี่นะ นี่ก็คือเส้นใยที่ เราทำการ จะตัดใยวันนี้ครับ อากาศร้อนดีนะ แล้วก็เส้นใยเดินดีนะครับ นี่ เดี๋ยววันนี้เราจะใช้น้ำในการ รดน้ำตัดใยครับ นี่ก็จะเป็นเส้นใยที่ เดินสะสมอาหาร ส่วนชั้นล่างก็ประมาณนี้นะ ก็มีแต่ชั้นที่เดินกินวัสดุได้ดี อย่างที่บอกครับ ถ้าวัสดุเพาะเรามันพร้อมนะ วัสดุพร้อมโอเค ก็คือ เส้นใยนะ เชื้อเห็ดฟางเขาจะเดินกินวัสดุและสะสมอาหารได้ดี เวลาเขาเกิดดอกเนี่ย เวลาเขาเกิดดอกมันก็จะ ทำให้ดอกมีคุณภาพดีนะครับ แล้วก็ ดอกใหญ่ดอกสวย กระบวนการหมักดีอาหารดีนะครับ เชื้อแข็งแรงการดูแลดีนะ มันก็จะ เป็นที่ไว้วางใจได้นะครับ ในการ เพาะปลูกเห็ดฟาง ชั้นบนจะไม่ค่อยเห็นเส้นใยเท่าไหร่นะ เพราะว่า น้ำด้านบนเขาสะบัดลงมาครับ ความชื้นก็จะมากกว่าชั้นอื่นสักหน่อย สวยเลยทีเดียว เปลือกดินล้วนกับต้นทุนในการเพาะโรงนี้ หนึ่งพันเก้าร้อย กับอีกสี่บาท นะก็ ขอให้มาชมกัน ระยะเวลาในการหมักนะครับ หลายท่านถามผมมากเลยว่า ระยะเวลาในการหมักเปลือกมันจะใช้ระยะเวลาเท่าไหร่ สำหรับโรงนี้นะครับสำหรับโรงนี้เป็นเปลือกดินล้วน ผมใช้ระยะเวลาหมักอยู่ที่ สิบเอ็ด วันนะ เป็นเปลือกดินใหม่ที่มาจากทางลานมันนะครับ ก็ทำการ ก็ทำการหมักไว้ประมาณ เจ็ด วัน แล้วก็ใช้ โรตารี่ปั่นกับกอง แล้วก็เอากองคลุมไว้ แล้วพอดีก็ ปกติจะขึ้นแต่ ประมาณ เก้า วัน สิบ วันนะครับ แต่ทีนี้ติดภารกิจหลายอย่างเลยไม่ได้ไม่ได้เอาขึ้น กากมันมันก็เกิดการบ่มต่อไปต่อไปเรื่อยๆนะครับ ปรากฏว่า มันได้ที่มันกลับเป็นกากมันที่สวยมากนะครับ ความร้อนก็ กำลังดีได้ได้ได้ลงลงแมทกันทุกอย่างเลย ก็รวมๆบ่มอยู่ที่ สิบเอ็ด วันนะครับ สิบเอ็ด วัน ก็ ผลออกมาในการเดินเส้นใยก็เป็นแบบนี้ครับ เปลือกมันก็ดำมีความร้อน อาหารย่อยเต็มที่ นะ ก็คอยมาดูผลงานกันนะครับว่า โรงนี้จะ ทำผลงานออกมามาสักกี่กิโลกรัมนะสำหรับ เห็ดฟางโรงนี้นะ กับเชื้อเพชรพญาแลใช้ทั้งหมด ยี่สิบ ก้อนนะครับสำหรับโรงเรือนนี้เนาะ ไม่ได้ใช้เยอะนะครับ ตามพื้นที่ตาม ตารางเมตรที่เรา ได้วางกะเกณฑ์เอาไว้ การที่จะหมัก มากหมักน้อยวันนะครับ ให้ดูที่เปลือกมันเป็นหลัก หมักยังไงก็ได้หมักจนได้ที่นะครับ หมักจน มันพร้อมที่จะ เอามาเพาะเห็ดได้นะ กากมันที่พร้อมเพาะเห็ดผมก็ลงไปแล้วใน อี พี ก่อนนะครับว่า เป็นในลักษณะไหน ดูเส้นใยเห็ดที่เขาแข็งแรงนะครับ เขาจะสามารถแตกตัวได้ดี แล้วก็เดินทะลุชั้นลงมาเพื่อ หาอาหารนะ เพื่อรวบรวมอาหารนะนี่นะครับ เขาจะเดินทะลุเพื่อสะสมอาหารได้ แบบ เต็มเหนียวไปเลยพี่นะ <laughs> นะครับ เชื้อเห็ดฟางแบบ ไว้ใจได้นะ ปัญหาเรื่องราก็จะน้อยนะ ถ้าเรา ดูแลเรื่องกระบวนการหมักดี และอีกอย่างหนึ่งคือการกำหนดความหนาของวัสดุเพาะนะครับ หลังจากที่เราดูเปลือกมันเป็นนะ แล้วก็สภาพอากาศที่กำลังเจออยู่ เราค่อยกำหนดความหนาของวัสดุเพาะ ปกติผมจะใส่หนากว่านี้นะ ผมเป็นคนชอบใส่เปลือกมันหนา แต่รอบนี้นะครับ คือ อ่าสภาพอากาศด้วยนะ มัน ไม่ค่อยเอื้อต่อการที่ใส่กากมันหนา เพราะว่ามันจะร้อนจัดและทำให้เห็ดออกช้า เมื่อเห็ดสบจังหวะที่มันจะจะออกดอกนะครับ จะกลับกลายเป็นว่าเปลือกมันมันจะเสื่อมสภาพไว ทำให้เห็ดได้ไม่เท่าไหร่ เห็ดไม่ค่อยโต จะเหมาะกับความหนาวจัดจัดยืนระยะเป็นเวลาเป็นวันเวลานานนะครับ อันนั้นจะเหมาะกว่า สำหรับฤดูที่มันร้อนแบบเนี้ยนะ ฤดูหนาวก็ช่างเถอะ แต่ถ้าร้อนแบบเนี้ย ผมบอกเลยว่าใส่บางลงดีกว่านะครับ แต่กระบวนการหมักให้มีความเต็มที่สักหน่อยนะครับ แล้วก็เรื่องการนึ่งให้สมบูรณ์ เชื้อเห็ดฟางให้เลือกใช้เจ้าที่เรามั่นใจนะครับ แล้วก็คุณภาพดีๆ รับรองนะครับ บวกกับการดูแลของเราที่เรามีวิชาติดตัวอยู่นะ มันก็จะทำให้เห็ดที่ออกมาตอบโจทย์นะครับ อย่างที่เราต้องการ อันนี้เดี๋ยวผมก็จะทำการตัดใยแล้วนะครับ การตัดใยก็คือการใช้น้ำลดเพื่อเพิ่มความชื้นนะครับ การให้อากาศเพื่อให้เส้นใยเร่งรัดตัวให้เกิดดอกนะครับ ไม่ตัดใยเห็ดเกิดไหม ไม่ตัดใยเห็ดก็เกิดนะครับ แต่ว่ามันจะเกิดไม่พร้อมกัน และอาจเกิดอาการบ้าใยนะครับ หรือใยคุมดอกนะ การรดน้ำตัดใยก็คือการทำให้เห็ดออกพร้อมๆกันหรือเป็นชุดเดียวกัน เพื่อเขาเรียกว่าการรีกระบวนการเกิดดอกใหม่อีกครั้งหนึ่ง โดยพร้อมๆกันถึงมันจะเกิดไม่พร้อมกันก็ตามนะครับ เดี๋ยวเราไปทำการเตรียมน้ำมาตัดใยเห็ดกันนะครับ แล้วผมก็จะทำความสะอาดพื้นด้านล่างด้วยนะ มันอาจจะดูยังไม่สะอาดเท่าไหร่นะ เพราะรอบที่บ่มเส้นใยนะครับ ก็ไม่ได้ทำความสะอาดฉีดเอาพวกเปลือกมันอะไรออกไปมากสักเท่าไหร่นะ ทีนี้เดี๋ยวจะมาทำความสะอาดด้วย แต่ก่อนทำความสะอาดก็ขอรดน้ำตัดใยก่อนนะครับ น้ำที่ใช้ก็น้ำบาดาลครับ แล้วก็ใช้ฝักบัวเรานี่แหละรดตัดใยนะครับ อ่ะไปตัดใยกันนะ ทีนี้สำหรับใครที่ยังไม่เข้าใจคำว่าตัดใยจะได้เห็นแล้วครับ ไปครับ ก่อนตัดใยแล้วก็ทำการฉีดน้ำนะครับ ล้างพื้น ฉีดผนังให้เกิดความเย็นภายในโรงเรือนนะครับ เพื่อทำการปรับสภาพอุณหภูมิของอากาศภายในโรงเรือนก่อน ไล่อากาศเสียนะครับ คืนอากาศดีให้กับโรงเรือนของเรา นี่ก็รดน้ำไปครับ ก่อนทำการตัดใยครับ ส่วนใยเห็ดฟางเมื่อโดนอากาศนะครับ เขาจะเริ่มรัดตัวและหดตัวแบบนี้เป็นเรื่องปกตินะครับ เดี๋ยวหลายท่านไม่เคยเห็นจะบอกว่าทำไมใยมันยุบนะ เราตัดใยก็เพื่อให้ใยมันยุบและรัดตัวนะ เพื่อจะให้เกิดดอกนะครับ ปัจจัยในการตัดใยนะครับมีสามอย่าง อ่า หนึ่ง ความชื้นครับ สอง อุณหภูมิ สาม แสง สี่ อากาศ ต้องมีสี่ตัวนี้นะครับ เห็ดถึงจะเกิดดอก หลายคนกลัวแต่อุณหภูมิหายนะครับ ดูแต่อุณหภูมิอย่างเดียว สามสิบห้า สามสิบหก องศา ดูอยู่อย่างเดียวนะครับ แต่ลืมไปว่าไม่ยอมเปิดอากาศนะ อันนี้เคยเจอมาแล้ว เห็ดไม่ติดเม็ดสักทีนะครับ จำไว้นะครับ แสงอุณหภูมิความชื้นและอากาศต้องมีครบ ถึงอากาศจะเย็นแค่ไหนก็ต้องเปิดอากาศนะ อ่า ไม่ใช่ว่ากลัวอุณหภูมิหายเห็นว่าอากาศเย็นปิดหมด แต่ว่าเห็ดเพิ่งตัดใยไป อ่า ทำไมเห็ดไม่เกิดดอก ทำไมเห็ดไม่ติดเม็ดไปดูที่ไหน ผมดูที่โรงเรือนเขาส่งมานะ ไม่มีรูระบายอากาศสักรู ถาม ถามเหตุผลว่า ทำไมไม่ยอมเปิดอากาศ <laughs> คำตอบที่ได้คือกลัว กลัวอุณหภูมิเสียนะครับ <laughs> ก็บอกเปิดอากาศไปเรียบร้อยครับ เดี๋ยวอีกสักพักก็คงจะมีดอกเห็ดตามมาครับ ส่วนของเราก็ นี่ชิวๆสไตล์เรา ล้างพื้น ปล่อยน้ำ ตัดใยนะครับ นี่ก็ได้
ทำไมคือยักษ์
นี่นะ นี่กรณีไม่มีฝักบัวนะครับ แล้วเป็นสายน้ำแบบนี้การตัดใยนะครับ ถ้าใยยิ่งหนายิ่งต้องใช้น้ำแรง การตัดใยเราจะจี้ลงแบบนี้ครับ นี่คือการตัดใย ถ้าเราไม่ทำให้น้ำแรงเดี๋ยวเส้นใยก็จะไม่ขาดออกจากกัน พอเส้นใยไม่ขาดออกจากกัน เวลาเขาเดินขึ้นมาใหม่ มันจะทำให้เป็นหนังหมูได้ ก็ลดให้ค่อนข้างเปียกสักหน่อยนะครับ เพราะว่าอากาศร้อน ก็จี้แบบนี้เลย มีฝักบัวนะครับ แต่ว่าขี้เกียจเอาใส่ แบบนี้น้ำมันแรงดีมันไวดีครับ นะ ก็ตัดไปแบบนี้เลยไม่ต้องกลัวความกระจุยกระจายสักเท่าไหร่นะครับ เส้นใยเห็ด เดี๋ยวเขาเดินขึ้นมาใหม่ เดี๋ยวเขารวมเป็นดอกนะครับ นะ ก็จะใช้วิธีการตัดประมาณนี้ หลังจากตัดใยก็จะสภาพเหมือนไม่เคยมีใยเห็ดขึ้นมาเลย หลังตัดใยไปต้องให้เป็นสภาพที่เหมือนไม่มี เหมือนไม่เคยมีการหว่านเชื้อมาเลยนะครับ ให้เป็นเหมือนมีแต่วัสดุเพาะเปล่าๆดำๆแบบนี้ ความชื้นก็เผื่อๆไว้แบบนี้ครับ
ขาสั้น
เมื่อหลังจากการรดน้ำตัดใยไปแล้ว สิ่งที่เราจะสัมผัสได้นั่นก็คือ ความ บริสุทธิ์ของอากาศที่ มีเพิ่มขึ้นนะครับ แล้วก็มีกลิ่นหอมของ เห็ดฟางนะครับ ของเส้นใยเขา ตอนนี้ก็เริ่มได้กลิ่นแล้วนะครับ หลังจากที่น้ำไปกระทบเส้นใย อ่านั่นหมายความว่า เรา ได้เห็ดฟางแน่นอนแหละนะครับ และอีกอย่างหนึ่งนะครับ ก่อนตัดใยเมื่อเดินเข้ามาแล้ว สิ่งที่เราต้องสังเกตก็คือว่า มันมีราแปลกปลอมหรือเปล่านะครับ มีลักษณะการเดินผิดปกติของเส้นใยหรือเปล่า มีราเขียวหรือไม่นะครับ มีราขาวหรือไม่นะครับ ถ้าราขาวเขาจะเดินเป็นวงๆ บางทีอาจเดินร่วมกับเส้นใยเห็ดฟาง แต่จะเป็นลักษณะขาวแบบแปลกๆนะครับ ถ้าวันไหนผมเห็นเดี๋ยวผมจะพามาชมนะครับ ว่าราขาวเดินร่วมกับเส้นใยเห็ดฟางเป็นแบบไหน แต่ส่วนมากถ้าหมักวัสดุได้โรงเรือนสะอาด แล้วก็การนึ่งอุณหภูมิได้นะครับ น้ำที่ใช้เป็นน้ำสะอาด เรื่องสุขอนามัยภายในโรงเรือนดีนะครับ ปัญหาพวกราจะไม่ค่อยเจอเท่าไหร่ ยกเว้นในกรณีที่ สภาพอากาศมันไม่เอื้อจริงๆ แล้วเป็นตัวกระตุ้นที่ให้รามันเกิดได้จริงๆ มันจะเจอนะครับ แต่มันจะเจอได้มากก็คือพวกโรงเรือนที่ ที่เป็นโรงเรือนพื้นดินนะครับ โรงเรือนที่ใช้ไม้แล้วก็ผ้าใบสีฟ้าที่แบบ อ่าอยู่หลายๆปีอย่างเงี้ยครับ จะเจอได้บ่อยเพราะว่าในพื้นดินมันเป็นแหล่งสะสมของเชื้อโรคนะครับ แล้วมันก็ไม่สามารถขัดหรือล้างออกได้เหมือนพื้นปูนนะ พื้นปูนเกิดได้ไหมเกิดได้ครับ แต่เปอร์เซ็นต์ที่มันจะเจอมันต่ำกว่าค่อนข้างมากนะ ก็เลย คุ้มค่านะครับ คุ้มค่ามากกว่าที่จะทำเป็นโรงปูนนะ ถ้าใครจะเป็นสายอาชีพจริงๆนะครับ แล้วก็ต้าน ต้านลมต้านฝนได้ดีด้วยนะ อีกเทคนิคการตัดใยนะครับ ก็คือให้ตัดจากชั้นล่างขึ้นบน นะ ให้ลดจากชั้นล่างขึ้นบนนะครับ เพื่อที่จะได้มองเห็นเส้นใยได้ชัดเจนนะ ว่าเราตัดเส้นใยถึงไหนนะ เพื่อการตัดใยที่สมบูรณ์นะครับ เราจะทำการตัดทีละครึ่งแผงนะ แล้วก็ค่อยอ้อมไปบริเวณด้านข้างโรงเรือน หลังจากตัดใยนะครับ หลังจากรดน้ำเสร็จเรียบร้อย จั่วหน้าจั่วหลังเปิดนะครับ อันนี้เป็นระยะเวลาในช่วงเย็น จั่วหน้าจั่วหลังเปิดนะครับ ประตูเปิดด้านข้างผมยังไม่เปิดนะครับ แล้วตลอดทั้งคืนนี้ผมจะไม่ปิดโรงเรือนเลย เดี๋ยวเราจะมาทำการปิดโรงเรือนใน เวลาพรุ่งนี้เช้านะครับ จะทำการปิดโรงเรือน แล้วก็ ทำการเปิดรูระบายอากาศด้านบนนะครับ สองฝั่งนะ ประมาณนี้นะ โอเคครับ ตอนนี้เราก็ทำการตัด รดน้ำให้เสร็จสรรพเรียบร้อยก่อนนะ คลิปนี้ก็คงฝากไว้ประมาณนี้นะครับ สำหรับเทคนิคการตัดใย ก็เดี๋ยวมาเจอกันอีกครั้งหนึ่ง ช่วงเห็ดติดเม็ดแล้วกันนะครับสำหรับโรงเรือน สำหรับเห็ดกองเตี้ยก็จะอยู่มุมนู้นนะที่ผมถ่ายเป็นแยกกองเตี้ยกับโรงเรือนนะครับ อ่ะก็วันนี้ตัดใยเข้าเป็นวันที่สองแล้ว ก็ไม่น่าจะเกินอีกสักสองวันน่าจะเริ่มติดเม็ดถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดเรื่องสภาพอากาศนะครับ คลิปนี้ขอลาไปด้วยการตัดใยเห็ดฟางหนึ่งโรงเรือนของเราในวันนี้ครับ ฝากด้วยนะครับเชื้อเห็ดฟางเพชรพญาแลจากเมืองชัยภูมิ เดี๋ยวคุณภาพดอกกับ ผลผลิตจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเรามาติดตามไปด้วยกันครับ คลิปนี้ขอกล่าวคำว่าขอบพระคุณสำหรับการติดตาม ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เพื่อไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆจากทางฟาร์มนะครับ จะมาอัปเดตสาระความรู้เกี่ยวกับการเพาะเห็ด ให้ได้รับรู้ รับทราบแล้วก็เป็น ที่เรียนรู้สำหรับมือใหม่นะครับแล้วก็ เป็นการแชร์ประสบการณ์นะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ